Kik Duu สงครามเพลงเงินล้าน สนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อย
สมุทรปราการสู้เพื่อเงินล้าน
ทับคอจังหวัดพิจิตร เดี๋ยวเราเริ่มต้นการแข่งขันนะฮะฝั่งผมนี่จากจังหวัดสมุทรปราการนี่น้องสาย
น้องทรายน้องปักเป้า
ปักเป้าเป็น
น้องใหม่
อ่านี่ไม่น้องแล้วล่ะผมว่านี่เป็นรุ่นพี่เขาแล้วล่ะนะ
อันนี้เหมือนคุณอาพาหลานมาแข่ง
คุณอานี่ก็ทำงานอยู่บ่อจระเข้นะฮะ ทำงานอะไรครับคุณใหม่ครับ
เลี่ยมพระครับ
ที่ติดป้ายว่ารับอัดพระ
อ่าครับ
ไม่ว่าจะวัดไหนอัดเข้ากะปี้ เห็นบอกว่าพระสมเด็จเจ็ดชั้นมากลับไปเหลือหกชั้นจริงหรือเปล่า
ทำตกกระได
ทำตกทำตกกระไดทำตกกระได
ปักเป้าอ่ะปักเป้า
ก็ทำงานที่บริษัท ไอ ซี ซี แผนกบัญชีค่ะ
อ๋อทำบัญชีอยู่
อายุอะไรหนูเนี่ย
ยี่สิบสี่ค่ะ
ยี่สิบสี่ครับพี่แอดครับ
อ่ะน้องสาย
ยังเรียนอยู่
เรียน
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง
ที่ไหนเอ่ย
มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยค่ะ
ประกวดด้วย
เคยค่ะ
อะไรอะไรธิดาฟาร์มจระเข้ไม่เอานะ ประกวดนางนพมาศในฟาร์มจระเข้ ลงไปในกระทงเสียว
แล้วลงแข่งอยู่คนเดียวไม่มีคู่แข่ง
ไม่มีคู่แข่งเอิญว่าคู่แข่งมาซ้อมค่ะ
ตายหมดเลย
จระเข้ค่ะ
มาฟังคุณท็อปจังหวัดพิจิตรเรียนอยู่ชั้น
ม หก ครับผม
เคยต่อยมวยไหม
ไม่เคย
ไม่เคยใช่ไหมอย่าไปต่อยนะแพ้แน่เลย
ช่วงสั้นด้วยช่วงสั้นด้วย
ยับนี่ไม่มีถึงนะจะเข้าไปตบ
พี่ครับท่านที่ว่าเด็กผมช่วงสั้นนี่ท่านช่วงยาวมากเลย
ผมเนี่ยอยากจะบอกว่าตอนเด็กๆนี่ผมเป็นนักมวยโรงเรียนนะครับเซนโยคอนแวนต์ผมนี่
ชกกี่ครั้งชกมวยกี่ครั้ง
ผู้หญิงไม่ใช่เหรอ
ผู้หญิงล้วนมีผู้ชายคนเดียว
ต่อมา
แล้วก็ยืนใกล้กันเลย
เป็นนักร้องงานเลี้ยงเหมือนเขาเลย
ถ้าไม่มีวันธรรมดาทำอะไร
ก็หายใจทิ้งไปวัน
หายใจทิ้ง
น้องแม่แล้วครับ
เรียนอยู่ชั้นปีที่สี่ครับ
ที่
ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามจังหวัดพิษณุโลกครับ
แล้วคุณเรียนเป็นนักร้องอาชีพไหม
ส่วนใหญ่ประกวดครับผม
ประกวดโอ้ อ่ะโอเค
Battle
Battle เดี๋ยวไปดูแผ่นป้ายด้านหลัง เริ่มต้นอันแรกพัดลมนิร่านะครับ อาร์ตยาจุดกันยุงครับสโนเกิลสควาเลนเซรั่มนะครับเนฟฟอนครับ เอส ดับเบิลยู ดี ประกันชีวิตผ้าอนามัยลอรีเอะมาม่าและคาร์ฟอร์แคสนะครับ
เป๊ปซี่ เอ เจ ดี วี ดี Home Theater เซเว่นอีเลฟเว่นถ่านไฟฉายพานาโซนิกกาวจระเข้แว่นท็อปเจริญโรต้าพร้อมและกาแฟเบอร์ดี้ครับ
Battle คู่ที่หนึ่งสมุทรปราการเลือกป้ายอาร์ตเจอน้ำหนึ่งพิจิตรเลือกป้ายกาแฟเบอร์ดี้เจอปักเป้าในเพลงสับปะรด
ว่าสูสี
สูสีสูสีฮะ
อ่ะสับปะรดครับเชิญ
มีตารอบตัวมีหัวตาลายเลี้ยงไอเดินใจนะเนื้อในหน้ามองอันหน้าลองหน้าชิมจิ้มเลยจิ้มเลยสับปะรด กินกระจิ้มอ้าไม่กินกระจิ้มเออกินกระจิ้มอ้าไม่กินกระจิ้มเออชอบกินชอบกินสับปะรด
มีตารอบตัวมีหัวเป็นหมัวเจ้าชู้เป็นไฟรักใครไม่จริงละทิ้งกันง่ายได้ไม่เอา ผู้ชายอะไม่เป็นสับปะรดนะรวยถึงรัก ไม่รวยไม่รักเออรวยถึงรัก ไม่รวยไม่รักเออ ผู้ชายไม่เป็นนะสับปะรด
โอ้ยมันช่างวุ่นวายทำไมผู้ชงผู้ชายถึงกลายพันธุ์กันหมด
โอ้ยมันช่างปวดหัวจะรักใครก็กลัวกลัวว่าจะไม่โสด
อาจจะคนนะที่โดนแล้วใช้พอตีแผ่แม่ใจก็ไม่เป็นสับปะรด
มีตาไว้หมอแต่น้องคนเดียวนะไม่เลี้ยวแลใครหัวใจซื่อตรงอะมันคงเรื่อยไป
อยู่ไหน ผู้ชายที่เป็นสับปะรดนะรวยก็รักเออไม่รวยก็รักเออ
รวยก็รัก ไม่รวยก็รักเออ อยากเจอที่เป็นสับปะรด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเย็น เออ เล่นอันตรายอีกแล้ว
เดี๋ยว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 ไม่ใครเตะตัดขาน้องเขาเปล่า
ไม่เป็นไรใช่ไหม
อ่า
โอ้เล่นกันยังกับกายกรรมกวางเจ้านะฮะสองคนนะฮะ
ส่วนใหญ่อะส่วนใหญ่พี่เห็นลีลาการเต้นแบบนี้ตามงานมอเตอร์โชว์จริงๆกับวันสงกรานต์เนี่ยมีสองอย่างอะมาดูนะฮะว่ากรรมการจะพอใจคนไหนนะฮะสมุทรปราการหรือพิจิตร
โอเคโอเค เฮ้ย
เดี๋ยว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 ได้ห้าคะแนนเท่านั้นนะครับพี่
ต้องบอกว่าสะเดาด้วยกันทั้งคู่ แต่ว่าน้องปักเป้านั้นออกสตาร์ทก็ แรงเลยออกแรงออกตัวแรงมาก
ออกตัวแรง
แล้วก็สม่ำเสมอตลอดลื่นไหลแบบพลิ้ว
ลื่นไหลพลิ้วแรงไม่ตกพลิ้วลื่นไหล
ครับ
ครับกำจัดควันได้ดีมากครับ
ในภาษาเพลงเรียกว่าปักเป้าเขาดูแพงกว่า คือเล่นแล้วยังมีสงวนท่าทีวางวางวางให้ดูดูดีอ่ะแต่ว่าน้องน้ำหนึ่งนี่คือเล่นเล่นสุดตัว
โอเคโอเคอ้าวสมุทรปราการนำไปห้าคะแนน
คู่ที่หนึ่งสมุทรปราการนำไปก่อน ห้า คะแนน battle คู่ที่ สอง พี่ใหม่ปะทะน้องท็อปในเพลงเจ็บจุงเบย
ท็อปอายุเท่าไหร่
สิบเจ็ดครับ
นี่เขายี่สิบเก้าแล้ว
สามเก้า
เท่าไหร่
สามเก้าครับสามเก้าแล้วอ่ะสามเก้าแล้วอ่ะเป็นรุ่นอาแล้ว
เดี๋ยวดูลีลาว่าอาจะทุบหลานลงหรือเปล่า
พบแล้วนะเจ็บจุงเบยครับ
โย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 เซ
ตื่นขึ้นมา แค่คิดตาล้างหน้าแปลงฟันเธอก็ลอยเข้ามา ไม่พูดจาทำหน้ามึนๆพบเธอเมื่อวานซื้อก๋วยเตี๋ยวข้างวินมอไซค์เธอมากับใครต้องผิดหวังอีกแล้วหรือเรา
เจอ แบบนี้มันเจ็บจุงเบยแอบรักข้างเดียวเหมือนเคยก็เลยต้องเจ็บซ้ำๆไม่อยากผิดเสียเลยต้องผิดหวังยอมรับความจริงทั้งทางเอ้าที่เจ็บจุงเบย ยยย โอ้ยมันเจ็บจุงเบย
บนไปทุกสาร ทำยังไงให้เขาเลิกกันแต่คงไม่มีวัน ไม่มีวันเธอหันมาแล
ก็หน้าตาของฉันห่วยแถมไม่รวยดวงสวยทั้งปี ศัลยกรรมที่ไหน ดีอาชียันฮีหรือว่าเกาหลี
เจอแบบนี้มันเจ็บจุงเบยแอบรักข้างเดียวเหมือนเคยก็เลยต้องเจ็บซ้ำ
ๆไม่อยากผิดที่เลยต้องผิดหวังยอมรับความจริงทั้งทางเอาที่เจ็บ
จุงเบ
โอ้ยผมอยากจะบอกว่าเฮ้ยโอ้สุดยอดสุดยอดเก่งทั้งคู่โอเค ดูนะฮะคณะกรรมการของเรานะครับจะพอใจ สมุทรปราการหรือพิจิตร ต้องยอมเขา ต้องยอมเขา
คู่นี้มันสุดยอดประหลอดแตกมากๆอ่ะแต่บังเอิญเพลงนี้ดันไปเข้าทางคุณใหม่ เจ็บจุงเบ
โอ้โห พี่เจ้าของร้านอมพระเนี่ยนะคะ เออเออค่ะแต่ว่าเขาทำอะไรที่เป็นเซอร์ไพรส์มากเลยนะพี่ใหม่เนี่ยเวลาเขาร้องเสียงเป็นวัยรุ่นวัยรุ่นนะแต่อีท็อปอะเด็กๆแต่ร้องเสียงแก่แก่
แพ้กันแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเนี่ยเสียใจนะเมื่อกี้ก็จะยกให้ท็อปแล้วชอบลีลาแบบชวนโดนมาก อยากจะ เออชอบลีลามันเต้นแต่ว่าร้องมันมีแกว่งแกว่งเพี้ยนเพี้ยนไงแต่พี่เขาคุมได้หมดเลยเนี่ยแต่ลีลาแกสุด
โอเคนะสมุทรปราการวันนี้โอ้โหรวบหมดเลยนะนำไปเลยนะครับสิบห้าคะแนนครับตอนนี้
คนสุดท้ายน้องทราย
น้องทรายเจอคุณแมนนะฮะช่วงหน้ากลับมาครับ
คิ้วโก่งดังคันซ้อนเจองามงอนที่งานพระป่า
ก๊อกก๊อกกุ๊กกุ๊กอะกุ๊กกุ๊กกักกักอาเจอหนุ่มน่ารักแล้วใจชอบรวน
พิจิตรกับจังหวัดสมุทรปราการนอกจากจะมีดีที่ไอเคแล้วคนก็เก่งนะคะไม่ใช่
โอ้โอ้โอ้
แจกจริงแจกใหญ่กับหมากฝรั่งดับเบิลมิ้นให้โชคแจกทองทุกสัปดาห์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับเรางดออกอากาศนะครับรายชื่อผู้โชคดีทั้งหมดนั้นปรากฏอยู่ที่หน้าจอตอนนี้แล้วครับ หมากฝรั่งดับเบิลมิ้นให้โชคแจกทองทุกสัปดาห์จะมาแจกโชคใหญ่ให้กับคุณผู้ชมครับเป็นทองคำแท่งมูลค่า หนึ่งแสน บาทมอเตอร์ไซค์อีกหนึ่งคันโทรศัพท์มือถืออีกหนึ่งเครื่องและสร้อยคอทองคำรวมอีกเจ็ดรางวัลวันนี้ใครจะได้เป็นเจ้าของรางวัลใหญ่ทองคำแท่งมูลค่า หนึ่งแสน บาทเรามาติดตามกันเลยครับ ผู้โชคดีที่ได้รับทองคำแท่งมูลค่า หนึ่งแสน บาทได้แก่คุณพัชราพวงมาลัยจากจังหวัดลพบุรีครับ และยังมีรางวัลอื่นๆอีกมากมายนะครับซึ่งรายชื่อผู้โชคดีทั้งหมดตอนนี้ปรากฏอยู่ที่หน้าจอแล้วครับ และต้องขอขอบพระคุณกับทุกชิ้นส่วนนะครับที่ส่งมาร่วมสนุกกับหมากฝรั่งดับเบิลมินและติดตามการร่วมสนุกแบบนี้ได้ใหม่นะครับในโอกาสต่อไปกับหมากฝรั่งดับเบิลมินให้โชคแจกทองทุกสัปดาห์
Kik Duu สงครามเพลงเงินล้าน